เมื่อนางเอกสุดฮอตได้ไปเห็นความทุกข์ยากของชาวบ้าน เธอจึงผันตัวมาเล่นการเมืองเพื่อช่วยเหลือประชาชน แต่เธอก็ดันเก่งและมีความสามารถเกินตัวไปมาก จนทำให้เธอมักถูกกลั่นแกล้งรังแกด้วยเล่ห์เหลี่ยมสกปรกทางการเมือง แต่เธอก็สามารถกลับมาได้ทุกครั้ง จนสุดท้ายแล้วเธอก็ได้เป็นนักการเมืองผู้ยิ่งใหญ่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่องทลายวิหญิงเหล็กใจทมิฬก่อนรับชมแอดขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รามจันทร์พระเอกหนุ่มชื่อดัง ผู้ที่เป็นดั่งพระเจ้าแห่งวงการ และเป็นที่ยกย่องสรรเสริญจากผู้คนจำนวนมาก ด้วยเหตุนี้ภาพลักษณ์จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะมันจะต้องไม่มีอะไรด่างพร้อย หรือเสื่อมเสียเลยสักนิดเดียว โดยเฉพาะเรื่องผู้หญิง แค่มีนางเอกสาวมายืนข้างๆรามจันทร์ผู้คนก็ไม่พอใจเธออย่างแรง ทางด้านวีรพันธ์ผู้จัดการส่วนตัวของรามจันทร์เลยเข้าไปตักเตือนและขอให้เธออยู่ห่างๆรามจันทร์ไว้ และให้ปฏิบัติต่อรามจันทร์เหมือนเขาเป็นพระเจ้า แต่ทางด้านนางเอกสาวก็ไม่ยอมทำตาม เพราะเธอมั่นใจว่ายังไงวีรพันธ์ก็ไม่กล้าทำอะไรเธอ เนื่องจากหนังยังถ่ายไม่เสร็จ แต่วีรพันธ์ก็ให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ของรามจันทร์มากๆ ถึงขั้นเรียกนางเอกสาวคนนั้นมาข่มขู่ จากนั้นก็เปลี่ยนนางเอกกลางคัน ซึ่งนางเอกคนใหม่ที่เข้ามาแทนก็คือจายา เด็กสาววัยรุ่นผู้หญิงทนง ในสายตาเธอไม่เคยมองว่ารามจันทร์วิเศษเลิศเลอเหนือไปกว่าใคร ในขณะที่ทุกคนในกองลุกขึ้นไปต้อนรับรามจันทร์อย่างนอบน้อม จายากลับทำตัวสบายๆชิวๆ ทางด้านวีรพันธ์จึงไม่พอใจเธออย่างแรง เขาเลยเรียกแม่ของจายาไปอบรมสั่งสอนมารยาท ซึ่งหลังจากนั้นแม่ของจายาก็กลับมาบ่นลูกสาวยกใหญ่ เนื่องจากเธอไม่อยากให้งานนี้พัง เพราะการได้เล่นหนังกับรามจันทร์มันเปรียบด้วยกับการถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ ที่ผ่านมาดาราสาวที่ได้ร่วมฉากกันกับรามจันทร์เพียงไม่นาน ก็ล้วนแล้วแต่ประสบความสำเร็จและโด่งดังในภายหลัง ดังนั้นแม่ผู้ที่คอยผลักดันจายามาโดยตลอด จึงซีเรียสกับเรื่องนี้มากๆ แต่ทางด้านจายาก็ไม่เชื่อฟัง เพราะเดิมทีเธอก็ไม่ได้อยากมาเป็นดารา ที่เธอยอมทิ้งการเรียนมาทำงานตรงนี้ก็เพื่อแม่ ซึ่งเธอก็คิดว่าเธอสวมหน้ากากต่อหน้ากล้องเพื่อแม่มามากพอแล้ว เธอเลยไม่โอเคที่จะสวมหน้ากากในชีวิตจริงด้วย ถ้าเธอจะเคารพหรือมีมารยาทต่อใคร เธอก็อยากให้มันมาจากใจจริงๆ ในการถ่ายหนังวันต่อมา จายาได้เข้าไปทักทายรามจันทร์ตามที่แม่ขอ แต่หลังจากนั้นเธอก็ยกมือไหว้ทักทายทุกคนในกองตั้งแต่ทีมงาน ช่างไฟไปจนถึงน้องหมา ซึ่งมันก็เห็นได้ชัดเจนว่าเธอทำไปเพื่อประชดประชัน แม่ของเธอเลยรีบเข้าไปตักเตือนสั่งสอนก่อนที่จะเป็นเรื่องใหญ่ แต่ทางด้านรามจันทร์กลับไม่ได้ว่าอะไร แถมเขายังยิ้มหัวเราะอย่างเอ็นดูในความเป็นเด็กของจายาหลังจากนั้นจายาก็ถามผู้จัดการส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องในวันนี้ ทางด้านผู้จัดการก็บอกว่าสิ่งที่แม่ของจายาทำมันผิด เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ แต่ถึงอย่างนั้นผู้จัดการก็เข้าใจแม่ของจายาว่าทำไมเธอทำแบบนั้น เพราะหลังจากที่เธอเสียสามีไป เธอก็ทุ่มเทและทำทุกอย่างเพื่อทำให้ชีวิตของลูกสาวดีขึ้นด้วยวิธีที่มันผิด ไม่ว่าจะเป็นการบังคับหรือการคาดหวังกดดัน ซึ่งทางจายาที่ได้ยินแบบนั้นก็เข้าใจเจตนาที่ดีของแม่ หลังจากนั้นเธอเลยเข้าไปขอโทษแม่ และพยายามปรับตัวให้ได้ตามที่แม่ต้องการ ตัดฉากไปที่การถ่ายทำฉากต่อสู้ของรามจันทร์หลังจากที่ถ่ายทำไปได้ไม่ทันไรก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นโดยมีนักแสดงประกอบคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บซึ่งรามจันทร์ก็เข้าไปดูแลและช่วยเหลือเรื่องการรักษาทุกๆอย่างเป็นอย่างดีแถมเขายังให้โอกาสนักแสดงคนนั้นได้กลับมาเล่นหนังต่อเมื่อหายดีแล้วทางด้านจายาที่ได้เห็นคุณงามความดีของรามจันทร์ก็เริ่มเคารพนับถือเขาออกมาจากใจจริงหลังจากนั้นการถ่ายทำก็ดำเนินไปได้อย่างราบรื่นจนมาถึงฉากที่จายาต้องกอดรามจันทร์ซึ่งเธอก็ยังเด็กและไม่ค่อยมีประสบการณ์เรื่องความรักเธอจึงถ่ายทอดความรู้สึกผ่านการแสดงออกมาได้ไม่ดีตามที่ผู้กำกับต้องการทำให้เธอต้องถ่ายทำฉากนี้อยู่หลายครั้งถูกบ่นถูกตำหนิจนจายาหมดความมั่นใจรามจันทร์เลยขอพักกองแล้วก็เข้ามาคุยกับจายาเป็นการส่วนตัวจากนั้นก็พูดกับเธอว่าเธอไม่กลัวตอนที่กอดแม่คิดว่าฉันเป็นแม่สิแล้วก็กอดฉันหลังจากที่จายาได้รับคำแนะนำจากรามจันทร์เธอก็สามารถแสดงได้เป็นอย่างดีซึ่งหนังเรื่องแรกของจายาและรามจันทร์ก็ประสบความสำเร็จมากๆซึ่งในตอนนี้เธอก็เคารพยกย่องรามจันทร์เกินกว่าที่จะกล้ายืนเคียงข้างแต่รามจันทร์ก็ได้ปฏิบัติต่อเธออย่างเป็นกันเองทำให้เธอยิ่งชอบเขามากขึ้นไปอีกแต่ในขณะเดียวกันวีรพันธ์ก็เริ่มไม่พอใจกับการวางตัวของจายาหลังจากนั้นจายาก็ได้มีโอกาสแสดงหนังกับรามจันทร์อีกหลายเรื่องซึ่งทุกเรื่องก็ประสบความสำเร็จถล่มทลายจายากลายมาเป็นนางเอกสาวแถวหน้าที่มีงานเข้ามาให้เลือกไม่เว้นแต่ละวันแต่เธอก็มักจะเลือกรับงานคู่กันกับรามจันทร์ซึ่งการได้ร่วมงานกันบ่อยๆมันก็ทำให้ทั้งสองเริ่มสนิทสนมกันจนทำให้วีรพันธ์เป็นกังวลมากๆทางด้านจายาเองก็เริ่มรู้ตัวว่ามีคนจ้องมองด้วยความไม่พอใจแต่เธอก็ไม่ได้แคร์แถมเธอยังจงใจทำตัวสนิทสนมกับรามจันทร์ให้ได้เห็นและไม่ว่าวีรพันธ์จะพยายามขัดขวางยังไงเธอก็สามารถแก้เกมเอาคืนได้เสมอจนในวันหนึ่งจายาตัดสินใจถามรามจันทร์ไปว่าตอนคุณกอดฉันคุณคิดถึงใครทางด้านรามจันทร์ก็ตอบด้วยสีหน้าที่เศร้าว่าคิดถึงภรรยาเก่าที่จากไปแล้วหลังจากนั้นจายาก็พยายามแต่งตัวแต่งหน้าสไตล์เดียวกันกับภรรยาเก่าของรามจันทร์แต่พอรามจันทร์ได้เห็นเขากลับไม่พอใจที่จายาทำแบบนี้ทางด้านจายาก็ยอมรับผิดพร้อมทั้งบอกว่าเธอแค่อยากเป็นคนที่รามจันทร์ชอบอยากให้รามจันทร์มีรอยยิ้มและมีความสุขพอรามจันทร์ได้รับรู้ความรู้สึกและความจริงใจที่จายามีให้เขาจึงได้เปิดใจให้เธอเข้ามาในหัวใจในขณะเดียวกันวีรพันธ์ก็พยายามขัดขวางจายาในทุกๆทางแต่ความโด่งดังและกระแสความนิยมของจายาและรามจันทร์ก็ดีเกินกว่าที่วีรพันธ์จะกำจัดจายาได้ง่ายๆเหมือนนางเอกคนก่อนๆโดยในตอนนี้วีรพันธ์ทำได้เพียงแค่ส่งเสริมให้ผู้กำกับคนอื่นๆดึงตัวจายาไปแสดงแต่สุดท้ายรามจันทร์ก็ไม่ยอมให้เธอไปเนื่องจากหนังทุกเรื่องของรามจันทร์จองตัวจายาไว้เป็นนางเอกทั้งหมดแล้วนอกจากอาชีพการแสดงแล้วรามจันทร์ก็ยังสนใจที่จะเล่นการเมืองซึ่งก็แน่นอนว่าพรรคใหญ่ต้องการให้เขามาช่วยหาเสียงแต่แล้วในวันหนึ่งรามจันทร์ก็ถูกยิงยังดีที่เขารอดมาได้แต่รามจันทร์ก็เป็นกังวลว่าจะไม่สามารถออกไปหาเสียงช่วยพรรคได้แต่ทางด้านกรุณาหัวหน้าพรรคก็บอกว่าไม่ต้องห่วงเพราะแค่รามจันทร์ลงสมัครความโด่งดังแบบล้นฟ้าและภาพลักษณ์ที่ดีของรามจันทร์จะช่วยทำให้พรรคชนะการเลือกตั้งได้อย่างแน่นอน ในขณะเดียวกันพอจายารู้ข่าวของรามจันทร์เธอก็รีบมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลทันทีแต่เธอก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปหาทำได้แต่มองอยู่ห่างๆในฐานะเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งทางด้านรามจันทร์เองก็ไม่กล้าเรียกให้เธอเข้ามาพอออกจากโรงพยาบาลเขาเลยรีบโทรไปง้อเธอทันทีหลังจากนั้นไม่นานผลการเลือกตั้งก็ออกซึ่งพรรคของรามจันทร์ก็ชนะไปได้อย่างขาดลอยทางด้านจายาก็ได้มาร่วมแสดงความยินดีด้วยแต่อีกใจหนึ่งเธอก็อดเป็นห่วงไม่ได้เพราะต่อจากนี้รามจันทร์คงจะทำงานหนักขึ้นมากๆไหนจะงานแสดงที่คิวแน่นตลอดทั้งปีไหนจะงานการเมืองที่ต้องทุ่มเททำเพื่อประชาชนซึ่งจายาก็ไม่ค่อยชอบการเมืองเพราะเธอมองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีรามจันทร์เลยบอกว่าเขาแค่อยากเป็นเสียงให้ประชาชนอยากให้เสียงของพวกเขาดังขึ้นในตอนนี้รามจันทร์เป็นทั้งดาราดังและนักการเมืองใหญ่วีรพันธ์เลยยิ่งเข้มงวดกับอนาคตของรามจันทร์มากขึ้นไปอีกเขาเลยทุ่มเงินจำนวนมากเพื่อใช้ในการเปลี่ยนตัวนางเอกกลางคันทางด้านรามจันทร์เองก็ยุ่งกับงานการเมืองมากๆพอจายาเข้ามาขอร้องให้ช่วยรามจันทร์เลยได้แต่ปลอบใจเธอว่าแค่เรื่องเดียวเองเดี๋ยวเราก็ได้เล่นเรื่องอื่นด้วยกันซึ่งความไม่ใส่ใจเท่าที่ควรมันก็ทำให้จายาไม่พอใจมากขึ้นไปอีกเธอเลยเอาคืนด้วยการแถลงข่าวชื่นชมพระเอกคนหนึ่งเพื่อสร้างกระแสแล้วเธอก็รับงานแสดงหนังร่วมกับพระเอกคนนั้นซึ่งเธอก็ถือโอกาสนี้เรียกค่าตัวสูงๆและทางผู้สร้างหนังก็ยอมจ่ายเพราะสุดท้ายแล้วหนังของเธอก็ประสบความสำเร็จสูงมากๆต่างจากหนังของรามจันทร์ที่แทบไม่มีคนเข้ามาดูเลยซึ่งมันก็เป็นเพราะคนดูไม่พอใจที่มีการเปลี่ยนตัวนางเอกทางด้านผู้สร้างหนังเลยโทรมากดดันรามจันทร์ว่าหนังเรื่องต่อไปนางเอกต้องเป็นจายาเท่านั้นทางด้านรามจันทร์เลยถือโอกาสนี้ตามมาง้อจายาถึงที่บ้านซึ่งแม่ของเธอก็แนะนำให้ลูกหายงอนและเปิดใจให้รามจันทร์อีกครั้งในตอนแรกจายาก็ยังคงเล่นตัวแต่พอเธอได้ยินว่าหนังเรื่องต่อไปเธอจะได้แสดงเป็นแฝดใน2บทบาทเธอก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจมากๆจนหายงอนรามจันทร์ในทันทีซึ่งการกลับมาเป็นคู่ขวัญกับรามจันทร์อีกครั้งแถมหนังยังประสบความสำเร็จยิ่งกว่าเดิมมันก็ทำให้จายารู้สึกสะใจมากโดยเธอได้ส่งของขวัญไปเยาะเย้ยวีรพันธ์เพื่อเป็นการประกาศชัยชนะหลังจากนั้นไม่นานมุขยมนตรีแห่งรัฐทมิฬนาดูก็เสียชีวิตเนื่องจากอาการป่วยกรุณาจึงได้ขึ้นมาดำรงตำแหน่งแทนซึ่งกรุณาก็ได้พูดยกย่องและขอบคุณรามจันทร์ที่ทำให้เขาได้มาอยู่ในจุดนี้แถมเขายังแต่งกลอนให้รามจันทร์อีกด้วยแต่ในระหว่างนั้นรามจันทร์ก็จำต้องไปถ่ายหนังต่อเนื่องจากทางกองถ่ายกำลังรออยู่ผู้คนจำนวนมากเลยแห่กันตามไปส่งเขาโดยไม่สนใจกลอนสุดซึ้งของกรุณาเลยซึ่งกรุณาก็ไม่พอใจมากๆที่ถูกหักหน้าแบบนี้เขาเลยเอาคืนรามจันทร์ด้วยการจงใจไม่ให้เห็นรามจันทร์ในหน้าหนังสือพิมพ์ทางด้านจายาเลยเอามาฟ้องแต่รามจันทร์ก็ไม่ได้สนใจพร้อมทั้งสอนให้เธอรู้จักกับเกมการเมืองหลังจากนั้นกรุณาก็เล่นงานรามจันทร์ต่อโดยเขาไม่ยอมให้เก้าอี้รัฐมนตรีกับรามจันทร์อีกทั้งยังพยายามไม่ให้รามจันทร์ได้เข้าร่วมประชุมพรรคโดยอ้างเหตุผลว่ารามจันทร์ยุ่งๆกับการถ่ายหนังถ้าเข้าประชุมเดี๋ยวก็ต้องลุกออกไปกลางคันอีกทางด้านรามจันทร์เลยเห็นว่าถึงเวลาที่ต้องจัดการกรุณาแล้วโดยเขาได้จี้ถามกรุณาเรื่องที่มาของเงินสนับสนุนพรรคซึ่งทางด้านกรุณาก็ไม่ยอมตอบส่วนเรื่องตำแหน่งเขาก็เอาการถ่ายหนังมาอ้างว่ารามจันทร์คงไม่มีเวลาทุ่มเทให้มากพอ ทางด้านรามจันทร์เลยตัดสินใจลาออกจากพรรคเพื่อที่จะได้ทำงานเพื่อประชาชนตามแนวทางของเขาเอง วีรพันธ์เลยถือโอกาสนี้เข้ามาโน้มน้าวให้รามจันทร์ละทิ้งคนของตัวเองเพื่อคนส่วนใหญ่ หรือก็คือถ้ารามจันทร์ตั้งใจจะอุทิศตนเพื่อชาวบ้าน เขาก็ต้องทิ้งความรักและยอมให้จายาออกไปจากชีวิต ซึ่งรามจันทร์ก็ตั้งใจที่จะทำงานการเมืองมากๆ เขาจึงยอมทำตามที่วีรพันธ์บอก หลังจากที่ถูกทิ้งได้ไม่นาน จายาก็ต้องเจอเรื่องแย่ๆซ้ำเติมมาอีก โดยแม่ของเธอป่วยหนักมาก และคงมีชีวิตอยู่ต่อได้อีกไม่นาน แม่ที่ยังไม่รู้เรื่องของรามจันทร์จึงได้พูดกับลูกสาวอย่างสบายใจว่า พอแม่จากไปแล้ว รามจันทร์จะเป็นคนดูแลลูก หลังจากนั้นไม่นานแม่ของเธอก็จากไป ซึ่งรามจันทร์ก็ไม่ได้มาร่วมงานศพ แถมวีรพันธ์ยังส่งของขวัญมาทำให้เธอยิ่งเจ็บช้ำมากขึ้นไปอีก ซึ่งชีวิตของเธอหลังจากนั้นก็แย่ลงเรื่อยๆ ความคิดถึงและโหยหาแม่ที่จากไปทำให้เธอไม่เป็นอันกินอันนอน ไม่สามารถทำงานได้ แถมเธอยังต้องมาดูแลทุกอย่างในบ้านที่ก่อนหน้านี้แม่ดูแลจัดการให้มาโดยตลอด ในวันหนึ่งรามจันทร์ตัดสินใจมาพบจายาแบบลับๆ เพื่อแสดงความเสียใจเรื่องแม่ พร้อมทั้งบอกเหตุผลเรื่องที่ไม่สามารถไปร่วมงานศพได้ ทางด้านจายาก็ไม่เข้าใจว่างานการเมืองมันจะยุ่งอะไรขนาดนั้น แถมเธอยังไม่พอใจที่รามจันทร์มาพบเธอแบบลับๆ เธอเลยลุกเดินหนีเข้าไปอย่างไม่ใยดี 10 ปีต่อมา รามจันทร์ชนะกรุณาในศึกการเลือกตั้ง และได้เป็นมุขยมนตรี แต่ถึงอย่างนั้นรามจันทร์ก็ยังไม่รู้สึกดีใจและสบายใจเลย เนื่องจากทุกวันนี้ที่ชนะมาได้ มันเป็นเพราะชื่อเสียงของเขาเพียงคนเดียว ซึ่งสิ่งที่เขาต้องการก็คือการที่พรรคแข็งแกร่งจากหลายๆคนร่วมมือกัน แต่ในตอนนี้พรรคกลับไม่มีผู้กล้า หรือคนที่พอจะสานต่อจากรามจันทร์ได้เลยทางด้านจายาในตอนนี้ก็แทบไม่มีงานการแสดง เนื่องจากเธอไม่ยอมรับบทอื่นนอกจากบทนางเอกเลย แต่แล้วในวันหนึ่งเธอก็มีงานเข้ามา เป็นการแสดงเต้นรำในงานประชุมของรัฐบาล ซึ่งรามจันทร์ก็ต้องไปร่วมงานนี้ด้วย โดยในตอนนี้วีรพันธ์ก็พยายามคัดค้านไม่ให้จายาได้งานนี้ แต่ก็มีคนบอกว่าปล่อยๆเธอไปเถอะ จายาอายุปูนนี้แล้วใครจะมาดูเธอเต้นเมื่อถึงวันงานประชุม รถของวีรพันธ์ก็แทบเข้าไปในงานไม่ได้ เนื่องจากมีผู้คนมาเยอะมากๆ ซึ่งพวกเขาก็มาเพื่อดูการแสดงของจายา และเธอก็ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง โดยเธอทำการแสดงได้ดีและมีเสน่ห์มากซะจนทำให้รามจันทร์ตกหลุมรักเธออีกครั้ง พอจบการแสดงเขาเลยเข้าไปหาจายา พร้อมพูดคำหวานใส่เธอด้วยความคิดถึง ทำเอาจายาทั้งหวั่นไหวและดีใจจนแทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่หลังจากที่ปรับความเข้าใจและคืนดีกันแล้ว รามจันทร์ก็ถือโอกาสนี้ชวนให้เธอมาเล่นการเมือง แต่จายาก็ยังไม่สนใจ เนื่องจากเธอมองว่าการเมืองจะพรากทุกสิ่งไปจากชีวิต อีกทั้งเธอก็คิดว่ามันยากและไม่เหมาะกับผู้หญิง ทางด้านรามจันทร์เลยบอกเธอว่าการเมืองมันไม่ยากเลย เราแค่ต้องรักประชาชน แล้วพวกเขาจะรักเราต่อในวันหนึ่ง ระหว่างที่รถของจายาจอดรอที่ทางรถไฟ พอเธอเห็นเด็กวิ่งมาขายของให้ เธอก็ถามไปว่าทำไมไม่ไปโรงเรียน เด็กสาวตอบมาสั้นๆ แค่ว่า ถ้าไปโรงเรียนแล้วหนูจะเอาอะไรกิน จายาเลยชี้ให้เด็กสาวดูป้ายโครงการอาหารกลางวันอย่างภาคภูมิใจในตัวของรามจันทร์แต่เด็กสาวกลับบอกว่ามีแค่ป้ายเท่านั้นแหละ ที่โรงเรียนไม่มีอาหารหรอก หลังจากนั้นจายาก็เดินทางไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่งทำให้เธอได้เห็นว่าที่นั่นแทบไม่มีนักเรียนเลย ห้องเรียนก็ทรุดโทรมบางห้องกลายเป็นคอกสัตว์ ส่วนอาหารของโครงการก็เป็นแค่ข้าวเละๆสองพี่น้องที่ไม่มีทางเลือกเลยจำต้องยอมฝืนกินเพื่อประทังชีวิต ผู้เป็นน้องที่ยังเดียงสาเลยบ่นกับพี่สาวว่าในว่าจะได้กินแกงกะหรี่ที่นี่ไง แต่อันนี้มันมีแค่ข้าวเปล่าเหม็นๆ ทางด้านพี่สาวเลยบอกให้หลับตาแล้วก็นึกถึงสารพัดแกงแสนอร่อยไว้ จากนั้นเธอก็ป้อนข้าวให้น้อง แต่หลังจากนั้นน้องก็บ้วนทิ้ง เพราะข้าวมันบูดแล้ว จายาที่ได้เห็นเรื่องแย่ๆแบบนี้ก็ทนไม่ได้ เธอเลยเข้าไปถามเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบโครงการนี้ แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ยอมตอบอะไร เอาแต่พูดว่าคุณมีสิทธิ์อะไรมาถามผม เป็นสสหรอ หรือว่าเป็นมุขยมนตรี หลังจากนั้นจายาก็เอาอาหารกลางวันไปให้รามจันกิน แต่หลังจากนั้นรามจันก็ถามเธอว่าทำไมมันมีแต่ข้าว แถมมันก็ยังบูดแล้ว ทางด้านจายาเลยบอกให้เขาหลับตา แล้วคิดซะว่ามันเป็นแกงกะหรี่ จากนั้นเธอก็บอกว่านี่คืออาหารในโครงการของคุณ แค่ประกาศโครงการมันคงไม่พอ คุณต้องจัดการให้ดีด้วย หลังจากนั้นจายาก็กลับไปที่โรงเรียนอีกครั้ง พร้อมด้วยอาหารดีๆจำนวนมาก ทางด้านเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนก็ตกใจมากๆที่รามจันมาด้วย แต่ก็ต้องตกใจมากขึ้นไปอีก เมื่อรามจันได้ยื่นจดหมายไล่ออกให้เขา ทางด้านเด็กที่ได้กินอาหารดีเป็นครั้งแรกก็พูดว่า คงไม่ได้กินของดีๆแบบนี้อีก กินให้เต็มที่เลยนะวันนี้ จายาเลยเข้าไปบอกเด็กๆว่าไม่ต้องเป็นห่วง ต่อไปจะได้กินแบบนี้ทุกวัน หลังจากนั้นเธอก็ตักอาหารให้เด็กๆอย่างมีความสุข ยิ่งตอนที่เธอได้ยินเด็กๆเรียกว่าแม่ เธอก็ยิ่งดีใจมากขึ้นไปอีก ทางด้านรามจันทร์ที่ได้เห็นรอยยิ้มของจายา จึงได้เข้ามาพูดกับเธอว่า ฉันบอกแล้วใช่ไหม รักประชาชน แล้วพวกเขาจะรักเธอกลับ หลังจากนั้นจายาก็ได้รู้ซึ้งถึงงานที่รามจันทร์ทำมาตลอด ว่ามันเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากแค่ไหน เธอจึงได้ตัดสินใจเข้ามาช่วยงานในพรรค โดยเธอได้รับผิดชอบให้ดูแลโครงการอาหารกลางวัน ซึ่งเธอก็มีความสามารถและมีหัวก้าวหน้ามากๆทำให้โรงเรียนภายใต้การดูแลของจายา นอกจากจะมีอาหารกลางวันแล้ว การเรียนการสอนก็ยังเป็นไปได้ด้วยดี เด็กๆ ได้เรียนอย่างมีความสุข เมื่อถึงตอนที่เธอได้ขึ้นพูดปราศัย เธอก็ทำได้ดีมากๆ จนได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม ทำให้ชาวบ้านหลายคนเข้ามาขอให้เธอช่วยแก้ปัญหาในด้านอื่นๆอีกมาก ซึ่งเธอก็ช่วยชาวบ้านด้วยความเต็มใจ ทุ่มเททำงานและจริงจังที่จะแก้ปัญหาให้อย่างเต็มกำลัง ในวันหนึ่งมีเหตุการณ์น่าเศร้าเกิดขึ้น โดยมีนักบวชถูกฆ่าตาย ฝ่ายค้านเลยใช้โอกาสนี้โจมตีรามจันทร์ว่า จัดการเรื่องนี้ล่าช้า ไม่ใส่ใจประชาชน อีกทั้งยังใช้ศาสนาในการปลุกระดมชาวบ้าน ให้ออกมาต่อต้านและสร้างความวุ่นวาย เพื่อลดความนิยมของรามจันทร์ลง ทางด้านรามจันทร์จึงจะส่งคนลงไปจัดการปัญหานี้ให้เร็วที่สุด แต่ก็ไม่มีใครกล้าไป เนื่องจากพื้นที่ตรงนั้นมีแต่คนของพรรคฝ่ายค้าน ทางด้านจายาเลยอาสาที่จะไป แต่รามจันทร์และคนอื่นๆก็คัดค้านเพราะเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย ซึ่งรามจันทร์ก็บอกว่าจะเป็นคนไปด้วยตัวเอง แต่จายาก็ได้พูดว่าถ้าแม่ทัพยังอยู่ ราชาจะไม่ลงไปรบเอง หลังจากนั้นเธอก็ลงพื้นที่ไปแก้ปัญหา แต่ชาวบ้านที่โกรธแค้นจำนวนมากก็ตะโกนไล่และปาก้อนหินใส่จนเธอหัวแตก แต่เธอก็ยังไม่ยอมแพ้ โดยเธอได้ขึ้นไปพูดว่ารามจันทร์ออกไป รามจันทร์ออกไป ทำให้ชาวบ้านงงและหยุดฟังที่เธอจะพูด ซึ่งเธอก็สามารถพูดจนทำให้ชาวบ้านทิ้งก้อนหินในมือ แล้วก็ชูมือขึ้นเพื่อสรรเสริญได้สำเร็จ จากคำว่ารามจันทร์ออกไป ก็เป็นคำว่ารามจันทร์จงเจริญ ด้วยความสามารถของเธอผลงานชิ้นโบใหญ่สีแดงนี้มันก็ทำให้จายาได้รับความไว้วางใจจากพรรคมากขึ้น จนทำให้เธอเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเป็นประชาสัมพันธ์ของพรรค แต่ในกลุ่มคนที่ยินดีและยอมรับในความสามารถของจายา ก็จะมีคนที่ไม่พอใจอยู่ด้วยเสมอ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือวีรพันธ์ เขาเลยโจมตีโครงการของจายา โดยการทำให้เด็กๆที่ทานอาหารกลางวันท้องเสียจากอาหารเป็นพิษ แต่ทางด้านจายาก็รู้ว่าเป็นฝีมือของวีรพันธ์ เธอเลยเข้าไปเตือนว่าอย่าเล่นเกมการเมืองกับชีวิตของเด็กๆทางด้านวีรพันธ์ก็ไม่ยอมรับ พร้อมกับเตือนจายาว่าอย่าทำตัวปีกกล้าขาแข็ง เพราะยิ่งบินขึ้นสูง ตอนตกลงมามันจะยิ่งเจ็บ จายาเลยสวนคืนไปว่า ฉันเพิ่งกางปีกยังไม่ทันได้บินเลยด้วยซ้ำ การที่หญิงสาวทำผลงานและเติบโตอย่างก้าวกระโดด มันก็ทำให้คนในพรรคหลายๆคนไม่พอใจ และพวกเขาก็ยิ่งไม่พอใจมากขึ้นไปอีก เนื่องจากจายาได้ส่งหนังสือตักเตือนไปให้สมาชิกพรรคที่ไม่ค่อยทำงาน และขาดประชุมบ่อยๆ หลังจากนั้นเหล่าสมาชิกพรรคก็รวมตัวกันไปฟ้องรามจันทร์เรื่องที่จายาใช้อำนาจไปทั่วโดยไม่เกรงใจสมาชิกพรรคที่มีความอาวุโสมากกว่า แต่ทางรามจันทร์ก็เห็นว่าจายาทำถูกแล้ว อีกทั้งรามจันทร์ก็เห็นว่าการทำงานสำคัญกว่าความอาวุโส แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งในพรรค รามจันทร์เลยจะส่งเธอไปเดลีในฐานะสสเพื่อทำงานสำคัญ และเป็นงานที่พรรคไม่เคยทำสำเร็จ ซึ่งก็คือการร่วมมือกับพรรคคองเกรส และถ้าเธอทำเรื่องยากๆนี้สำเร็จ พวกสมาชิกอาวุโสในพรรคก็จะยอมรับในตัวเธอเอง ทางด้านวีรพันธ์ที่คิดว่าเธอไม่มีทางทำได้แน่นอน เลยไม่ได้คัดค้านอะไร ตัดฉากไปที่สำนักงานนายกรัฐมนตรีที่เมืองเดลี จายาได้มารอเข้าพบท่านนายกเพื่อเจรจาขอความร่วมมือ แต่มันก็เป็นเรื่องยากหากไม่ได้มีการนัดหมายไว้ ยังดีที่จายาได้รับโอกาสจากสสท่านหนึ่ง ให้เธอได้พูดในสภาเป็นครั้งแรก ซึ่งจายาก็ได้ใช้โอกาสนี้ขอความร่วมมือกับท่านนายกเรื่องโครงการโรงงานไฟฟ้า และด้วยความสามารถและการพูดของเธอ มันก็ทำให้ท่านนายกอนุญาตให้เข้าพบ ส่วนสสทั้งสภาก็ชื่นชมในความเก่งและทัศนวิสัยของเธอหลังจากนั้นเธอก็เข้าไปนำเสนอโครงการกับท่านนายก ซึ่งเธอก็ทำได้ดีจนหลายฝ่ายอยากให้ความร่วมมือ และต้องการเข้าร่วมโครงการ ผลงานชิ้นสำคัญของจายาในครั้งนี้ นับว่าเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของรัฐมินนาดู อีกทั้งยังทำให้เธอมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จัก แต่ทางด้านวีรพันธ์ก็ใช้จุดนี้ปั่นหัวรามจันทร์ไปว่า เธอเก่งมากซะจนไม่เห็นหัวคนในพรรคและข้ามหน้าข้ามตารามจันทร์ในตอนแรกรามจันทร์ก็ยังไม่คล้อยตาม แต่หลังจากนั้นไม่นาน คนของพรรคคองเกรสก็โทรมายกย่องว่าจายาเป็นผู้นำที่ดี และเป็นคนที่ตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญของพรรคได้ ทางด้านรามจันทร์ที่ได้ยินแบบนั้น เลยหลงเชื่อคำแนะนำของวีรพันธ์ที่บอกให้ไล่เธอออกจากพรรค พอจายาเดินทางกลับมาถึงวีรพันธ์ก็ไปรอเยาะเย้ยเธอเรื่องที่ถูกไล่ออกแต่จายาก็เชิดใส่พร้อมทั้งบอกว่าพรรคไม่มีทางชนะถ้าไม่มีฉันและไม่มีใครที่จะเหมือนจายาคนนี้ถึงแม้เธอจะรู้ว่าทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของวีรพันธ์แต่เธอก็อยากจะฟังเหตุผลและคำอธิบายของรามจันทร์บ้างแต่เขาก็ไม่ยอมพูดอะไรเลยและหลังจากนั้นไม่นานรามจันทร์ก็ป่วยหนักจนต้องส่งตัวไปรักษาที่อเมริกาซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ต้องหาเสียงพอดีดังนั้นการที่รามจันทร์ไม่อยู่จึงกระทบต่อพรรคอย่างรุนแรงในขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีก็ถูกลอบสังหารนายกที่ขึ้นมาดำรงตำแหน่งแทนเลยเป็นห่วงว่าหากพรรคของรามจันทร์แพ้เลือกตั้งโครงการที่ตกลงกันไว้จะล่มท่านนายกเลยเข้ามาช่วยดูแลจัดการในการหาเสียงซึ่งเขาก็แนะนำให้คนเก่งๆอย่างจายาเป็นคนหาเสียงแทนรามจันทร์ทางด้านวีรพันธ์เลยจำต้องยอมไปง้อให้จายากลับมาช่วยและเธอก็สามารถแบกพรรคจนชนะการเลือกตั้งได้สำเร็จรามจันทร์ที่กลับมาจากอเมริกาก็เข้ารับตำแหน่งแบบชิวๆทางด้านท่านนายกที่มาร่วมงานฉลองก็เข้าไปแสดงความยินดีกับรามจันทร์พร้อมทั้งยกเครดิตชัยชนะในครั้งนี้ให้จายาทำให้รามจันทร์สำนึกผิดที่ไล่เธอออกไปเขาเลยตัดสินใจโทรไปขอโทษและบอกว่าจะไปหาที่บ้านทางด้านจายาก็ตื่นเต้นดีใจที่จะได้เจอรามจันทร์เธอทั้งไปบอกแม่บ้านเตรียมอาหารไว้รอหลายสิบอย่างจากนั้นเธอก็ไปแต่งตัวสวยไว้รอแต่สุดท้ายรามจันทร์ก็ไม่ได้มาเนื่องจากเขาได้เสียชีวิตไปแล้วจากอาการป่วยพอจายาจะไปหาที่บ้านเธอก็ถูกวีรพันธ์กีดกันเอาไว้ในงานพิธีศพจายาก็ทั้งรู้สึกเศร้าเสียใจและรู้สึกแย่ที่ถูกกีดกันไม่ให้เธอได้ร่วมพิธีศพแต่ไม่ว่าจิตใจเธอจะบอบช้ำมากแค่ไหนเธอก็ต้องเข้มแข็งเอาไว้เพราะการจากไปครั้งนี้มันได้ทำให้เกิดศึกแย่งชิงการเป็นทายาททางการเมืองของรามจันทร์ซึ่งจายาก็มั่นใจว่าเธอมีดีพออีกทั้งเธอยังต้องการสานต่อเจตนารมณ์ทางการเมืองของรามจันทร์แต่ทางพรรคและวีรพันธ์กลับไม่สนับสนุนเธอทำให้คะแนนเสียงถูกแบ่งจนส่งผลให้กรุณาที่ก่อนหน้านี้เป็นฝ่ายค้านสามารถเอาชนะการเลือกตั้งและได้เป็นมุขยมนตรีหลังจากที่กรุณาอยู่ในอำนาจได้ไม่นานเขาก็เริ่มเล่นงานฝ่ายตรงข้ามด้วยการกล่าวหายัดความผิดและจับคนของพรรครามจันทร์เข้าคุกไปหลายคนจายาเลยต้องเข้าสภาไปปกป้องคนในพรรคแต่บรรดาสสจากทั้งสองฝ่ายก็เถียงและด่ากันไปมาจายาที่พยายามเข้าไปห้ามเลยถูกทำร้ายจากนั้นก็เกิดเหตุวิวาทกันชุลมุนซึ่งจายาก็ถูกตบถูกกระทืบถูกฉุดกระชากจนเละหลังจากการทะเลาะวิวาทยุติลงจายาก็ได้สาบานต่อหน้าทุกคนว่าฉันจะกลับมาที่สภาแห่งนี้อีกครั้งในฐานะมุขยมนตรีเท่านั้นพอวีรพันธ์ได้เห็นความมุ่งมั่นและจิตใจที่แข็งแกร่งของเธอเขาก็ตัดสินใจยอมมายกมือขอโทษจายาพร้อมทั้งบอกว่าจะให้ความร่วมมือและให้ความช่วยเหลือทางด้านจายาที่ต้องการชนะมากๆเลยยอมร่วมมือด้วยการที่จายาประกาศตัวเป็นศัตรูกับกรุณาแบบนี้มันก็ยิ่งทำให้ชีวิตของเธอไม่ปลอดภัยเลขาของเธอเลยแนะนำให้ขอรับการคุ้มครองจากรัฐบาลกลางแต่จายาก็ไม่อยากแสดงความอ่อนแอให้ศัตรูเห็นไม่อยากให้คนอื่นมองเธอว่าเป็นเพียงผู้หญิง ทันใดนั้นรถของเธอก็ถูกพุ่งชนเข้าเต็มๆยังดีที่จายารอดชีวิตมาได้แต่เธอก็ได้รับบาดเจ็บหนักพอสมควรซึ่งหมอก็แนะนำให้พักรักษาตัวนานถึง5เดือนพอนายกได้รู้แบบนั้นเขาก็ถอดใจกับการเลือกตั้งครั้งนี้แต่จายาก็แบกสังขารตัวเองออกมาบอกว่าฉันจะลงเลือกตั้งในครั้งนี้ให้ได้หลังจากนั้นเธอก็ฟื้นอาการบาดเจ็บเพื่อออกหาเสียงไปพร้อมๆกับการรักษาตัวซึ่งเธอก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างเต็มที่หาเสียงตั้งแต่เช้าจนค่ำแต่หลังจากนั้นไม่นานท่านนายกก็ถูกลอบสังหารทำให้พรรคของจายาขาดผู้สนับสนุนรายใหญ่ไปอีกทั้งทำให้สมาชิกพรรคหลายๆคนที่ยังอยู่เพราะนายกเกิดความไม่เชื่อมั่นในตัวจายานอกจากนี้พรรคก็ยังขาดแคลนเงินในการหาเสียงทางด้านจายาเลยตัดสินใจทุ่มสุดตัวให้กับการเลือกตั้งครั้งนี้โดยเธอได้เอาทรัพย์สินทั้งหมดที่มีออกมาใช้ในขณะเดียวกันนั้นร่างกายของเธอก็เริ่มทนความเจ็บปวดและการทำงานหนักไม่ไหวหมอเลยแนะนำให้เธอหยุดพักบ้างแต่เธอก็ไม่ยอมดึงดันจะกินยาแก้ปวดอย่างเดียวโดยไม่สนว่ามันอาจมีผลเสียต่อร่างกายหรืออาจถึงชีวิตทางด้านหมอเลยเตือนสติเธอว่าชัยชนะของคุณคือชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของคนทั้งรัฐคือปากท้องของคนยากคนจนซึ่งหมอก็คือหนึ่งในคนที่ได้รับโดยเธอก็คือเด็กสาวที่มาขายของให้ในวันนั้นหลังจากนั้นไม่นานการหาเสียงก็ได้จบลงและคนที่ได้รับชัยชนะก็คือจายาซึ่งวีรพันธ์ก็ได้ยิ้มด้วยความปิติยินดีในความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของเธอส่วนกรุณาที่แพ้ไปอย่างราบคาบก็ได้ตัดสินใจลาออกและยุติบทบาททางการเมืองหลังจากที่จายาเข้าพิธีปฏิญาณตนรับตำแหน่งเสร็จเธอก็ไปสภาอีกครั้งในฐานะมุขยมนตรีตามที่เธอเคยพูดเอาไว้นักการเมืองคืออาชีพที่ทำงานเพื่อประชาชนดังนั้นแค่มีความรักให้ประชาชนคุณก็สามารถเป็นนักการเมืองที่ดีได้ซึ่งคนที่จะมีความรักให้ประชาชนก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพศชายดังนั้นผู้หญิงก็สามารถเป็นนักการเมืองได้เช่นเดียวกันหนังเรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริงของคุณจยรามจยารลิตาซึ่งตัวละครหลายๆคนในหนังเรื่องนี้ก็มีตัวตนอยู่จริงใครที่สนใจศึกษาเพิ่มเติมก็สามารถดูได้ที่ลิงก์ใน description นะคะสุดท้ายนี้ใครที่อยากดูหนังที่สร้างจากเรื่องจริงของการเมืองไทยก็บวก1มาได้นะถ้าชอบกดไลค์อยากดูคลิปต่อไปกดซับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ